มันจะมี1กับมี 0.5 เราจะซูมก็นั่นเอา อันนี้เราก็จะไป เก็บมะละกอกันนะทุกคน
อุ้ยสุกหลายลูกเลยอ่ะ สุกหลายลูกเลย ทำไมไม่ทำกลางออกอ่ะ กลางออกพิงเดี๋ยวต้นมะละกอหัก
ไม่หักหรอ ลมก็แรงเหมือน <laughs> มาตั้มเด็ดเลยนะ
เด็ดเลย
โอ้
โอ้ลูกใหญ่มากลูกแล้วประมาณโลครึ่งไหม
น่าจะมั้ง
โอ้ อุ้ยทำไมสุกเยอะจังเลยอ่ะ ลูกนั้นด้วยแต่
ถ่ายรูปด้วย
อ๋อแล้วนี่
อันนี้ด้วยนะ
ใช่ใช่นั้นแหละเหลืองแล้ว
แล้วก็ตรงนี้ไหม เนี่ย
ใช่
ก็จะมีนี่ด้วย
ปีนี้เป็น2ต้นเอง
นี่อันนี้ก็สุกแล้วเนี่ย
ใช่
ถ่ายแล้วถ่ายตอนเด็กใกล้ๆไหม
เดี๋ยวแป๊บนึงเอาจะลง YouTube เอ้ยจะลง TikTok
เนี่ยมาดูเดี๋ยวถ่ายดูเนี่ยได้ไหม
ว่าไง
บอกว่าเจอแตนอีกนะ อันนี้ก็จะเป็นกล้วยนวลที่สุกคาเครือนะครับนี่ โอ้โหนี่ สุกละ
เพราะว่ามันต้องตัดนะ
ไม่ต้องปล่อยมันสุกนี่สุกคาเครือ ต้องแบบนี้เลย
อุ้ยเยอะด้วย
ใช่ไง
นิดเดียว
คือมันจะได้กลิ่นหอมเลยถ้าสุกอ่ะ อ่ะ
คือร่มนะตัวเองไม่กิน
ใช่ไงคือมันจะล้มไงฉันอุตส่าห์ผูกไว้กับต้นมะม่วงอ่ะ
ไม่ทันนกสักทีเนาะ
คือประมาณว่าถ้าล้มนี่ต้นมะม่วงต้องไปด้วยอ่ะ คือยอมสละต้นมะม่วงเพื่อต้นกล้วยอ่ะ แทนที่จะมาช่วยกันรับ ทำไมโทรศัพท์เมียถ่ายชัดจังวะ โอ้มาต้อมเยอะเลย
คือว่ะ แต่ไม่เคยนะที่ว่าเขาต้องเด็ดทีละลูกอ่ะไม่เคยเห็น
มันต้อง ไม้มันต้องไล่ให้มันสูงมันกล้วยคนละอย่างกัน มันมีนั่นไหม
ใช่เขารู้แล้วอ่ะ เขาเสียสละหมวกให้ตัวเอง
เจอแตนอีกแล้ว แต่ว่ากล้องตัวเองมันชัดดีแต่ว่า โอ้โห
ก็สองหวีนะ แต่แล้วเต็งก็เอาเม็ดนี้ขยายพันธุ์ได้สิ
ไม่แน่ใจเหมือนกันต้องลองดู
เพราะว่ากล้วยนวลมันไม่น่าจะปอกพันธุกรรมได้ไม่ได้คน
<laughs>
<laughs> มีแต่คนแก่ๆโบราณ ตายมันกินได้เลยไหม
กินได้เลยแต่ว่าตัวเองต้องกินอันดำๆนะเพราะว่า อันดำอ่ะมันสุกแล้ว
กล้วยนวลมันมีเม็ดเยอะ กล้วยดำนั่น
เออประมาณเนี้ย
ทุกคนเพิ่งเคยกินครั้งแรกกล้วยนวล เห็นเขาบอกว่ามันมีเม็ดเยอะ แล้วเราก็คือแบบ
กินเลย ฝาดไหมหรือว่าหรือหวาน
หวาน
มันคือหวานแปลกๆก็ใช่ไง
เป็นแบบนี้
แต่นี่คือมันหวานอยู่ใช่ไหมเพราะรอบที่แล้วตอนที่มันล้มอ่ะ เขาไปลองกินมันฝาด
กลิ่นมันแปลกๆอ่ะ
มันก็กินน้ำหอมนี่แหละ
แล้วขายอะไรก็ไม่รู้ไม่เคยกิน
อันนี้เลยไหม
ใช่ใช่ได้อยู่ดึงมาฝั่ง
ได้ยัง
แก่แล้วอุ้ยสุกแล้วนั่น
เอาเฮ้ย โอ้โห
โดนกินไหม ตายดึงมาฝั่งนี้นะเดี๋ยวมันล้มใส่ต้นกระท้อนเรา
โอ้โหรอดมาต้อมมาดูฝั่งนี้
เฮ้ย อ่ะ
มาดูฝั่งนี้มาถ่ายฝั่งนี้
มีแตนไหม
ไม่รู้
เฮ้ยทุกคน เดี๋ยวแป๊บนึง ดึง เดี๋ยวมันจะล้มใส่กระท้อนไง ดึงไปฝั่งนู้นไหม
ดึงมาตรงท้องดึงตรงไหนเนี่ย มาตรงท้องนา
หรือว่าให้เขาดึงแล้วเต็งตัด
ไม่
กลัวมันล้มใส่กระท้อนหัก ตายตัดไอ้กล้วยก่อนไหม ตัดตรงกล้วยก่อนแล้วค่อยไปตัด โอ้โห อุ้ยตายโหมดภาพยนตร์โอเคกว่า อุ้ยเครือใหญ่มาก โอ้โหแต่มันคลิกไม่ได้โหมดภาพยนตร์
เออไม่เป็นไรโอ้ย
อุ้ย
จนได้
อุ้ยหนึ่งหนึ่งหนึ่ง
สอง
โดนกินไปแล้ว
อ่ะโอเคเดี๋ยวเตรียมถ่ายรูป
ตายแล้วมันเป็นโหมดภาพยนตร์มันไม่มีที่กด
เรา หยุดถ่ายวีดีโอก่อนไง TikTok ก็บอกว่าข้าวล้มข้าว ข้าวมันหกตอนรถเกี่ยวของเราไม่เห็นมีวะ
พอแล้วจะลากไปทำไม
มันมีปลาเหลือไหมวะ มาต้ม
อุ้ย เสียดายเนาะ มีดเมื่อกี้ไว้ไหนอะ
ดูหน่อย ทำไง
ไว้นั่นแหละ
ฮะ ไว้นี่เนาะ เอาไว้เป็นลูกข้าว
โอ้
เผื่อใครมาเอากงไปให้กงให้ไก่ก็ให้เขาไป
อุ้ยไส้เดือนเพียบเลย
ไหน
เนี่ยเป็นปุ๋ย
เออว่ะ ไส้เดือนเยอะจริง
เนี่ยข้าวตรงนี้จะงามนะ เพราะมันเป็นปุ๋ย ดูแบบเกี่ยวเสร็จนานแล้วฝั่งนู้นยังมีน้ำอยู่เลยอะ
ไหน
วันนี้อากาศดีมาก ตอนเช้ากี่องศาแล้วต่าย
16
16 องศา
บุรีรัมย์16 องศา ไม่น่าเลย เดี๋ยวเชือกนี้มัดไว้ เพื่อได้ใช้
ทำไมกล้วยหอมนี้ตายมันไม่แบบไม่โตเลยเนาะหรือต้องไปปลูกบ้าน
ไม่รู้เหมือนกัน
รู้สึกว่าแบบ เป็นพันธุ์ต้นผอมมาก กล้วยน้ำว้าของเรามีแต่เครือใหญ่ๆไหนไปเฉาะสิ
ใช่เลย อันนี้เอาด้วยไหม
แก่ยังอ่ะ
ต้องมาถ่ายใกล้ๆตอนเห็นเด็ดนี่ด้วย เนี่ย
โอเค กล้องไม่โฟกัส โอเค
เดี๋ยวตลอด อันนี้ด้วยนี่ เห็นไหม
เห็น
เออว่ะ ปลูกไว้กินก็ดี
ต้องเอามาปลูกลงอีกสัก5 ต้นได้ 2 ต้นมันไม่พอ
ใช่ เพราะว่าเขาชอบกินอันนี้ เดี๋ยวมาปลูกเพิ่มดีกว่า
ปลูกข้างหลังนะ แถวข้างหน้ามัน ไม่ค่อยมีน้ำมันถือว่าเป็นเร็วเนาะเราเพิ่งปลูกเองอะ เพิ่งปลูกตอนไหนฮะ ตายหมดภาพยนตร์อะติงไม่ต้องเดินมาใกล้หัวมันขาด
เอาเหรอ
มันเป็นภาพแบบ ซูมให้แล้วไง